เมื่อกี้ออกไปทำคลิปมานะคะ ก็เลยมาช้าไปหน่อยค่ะ ก็มาสอนเล่นหอคอยบล็อกโชคดีนะคะ มาลุยกัน เข้าพี่นะคะ เออ เอ้ย หัวคว่ำ โอ้ จัดของก่อนแป๊บนึงนะคะน้อง ที่มีถุงถุงถุงสาฮูด้วยนะ ถุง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 สาฮูนะคะ แป๊บนึงพี่ขอเล่นของก่อน เก็บของแป๊บนึงนะจ๊ะน้องสวยๆ ขอบคุณทุกคน น้องน่ารักแล้วก็หล่อมาก ถ้าใครกดติดตามถึง 1 ล้านคนน่ะ ก็จะขอให้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับ มาจัดของเสร็จแล้ว ลุยกันต่อ มา บางคนก็ถามว่าเอาพรมมาจากไหน พี่สุ่มอันนี้มา พี่สุ่มอันนี้มา ไอ้เรนโบว์เนี้ย พี่สุ่มได้มาสามรอบแล้ว นี่นะคะ สวยปะ พี่ได้มาตัวอันนี้มาด้วย โฆษณา Let's go เล่นกับเพื่อนพี่ คือสีอ่อนมากประเด็นนะ แล้วสีมันสวยอะ เฮ้ย สีโคตรสวยอะ <coughs> สีโคตรสวยอะ สีสวย คือสีสวยมาก ตั้งแต่ล่างถึงบนเลยอะ สีโคตรสวยอะ เฮ้ย สีโคตรสวยอะ เพื่อนพี่ เพื่อนพี่มาแล้ว เพื่อนพี่ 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 ฮัลโหล รู้จักกันไหมคะ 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 เพื่อนน่าจะลืมเราอะ ไปแล้วกัน นี่คือสีอ่อนมาก เดี๋ยวพาดูนะคะ เดี๋ยวพาดู นี่ ตรงนี้ คนหาย นี่ นี่ แต่ตรงนี้ก็เป็น ไม่เปลี่ยน ตรงนี้นะ สีอ่อนมาก ล่างถึงบน นี่ สีอ่อนปะ สีสวยไหม สีสวยไหมคะทุกคน นี่นะคะ เฮ้ย ถ้าใครบอกว่าสีสวยพิมพ์มาหน่อยนะ ตั้งแต่ล่างถึงบนอะ สีสวย จับเวลาทำหาภาษาประแสงอะไรวะ จะเอาเส้นชัยสักหน่อย เนี่ย อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ <coughs> อันนี้ต้องเกิดใหม่สองครั้งถึงจะเข้าไปได้นะ พี่ให้ผมมาสามอันแล้ว ตอนแรกอะพี่มีเพื่อนสนิทอยู่สองคนนะ สามคนนี่หว่า พูดผิด ตอนเนี้ยพี่เผลอลบ Roblox ไปก็เลยมีเพื่อนอยู่น้อยนะ มีแค่100เองอะถ้าใครจะเพิ่มพี่ก็รับ add มานะ พี่ชื่อ นี่นะ นี่พี่ชื่อนี้เลย ถ้าใครจะเพิ่มก็เพิ่มนะ พี่มีเพื่อนน้อยอยู่นะ เอ้าใครตบพี่ไม่งั้นโดนตายนะ ไม่งั้นตายนะ หาพ่อหาแม่ไง
Tung.
หาพ่อมึงตายอีเหี้ย สัตว์ ควายหาพ่อหาแม่มึงไง เอาอีสัตว์มึงโยนทำหาพ่อมึงไง
Tiro crocodilo.
กูจะไม่พูดคำหยาบนะไอ้ควาย กูออกแล้วอีสัตว์ เฮ้ย ไม่อยากเล่นแล้ว ไปเล่นกับเพื่อนคนอื่นดีกว่า น้ำอุ่นยังไม่เข้าเกมเหรอ มัวแต่ห่วง TikTok เนาะ นี่นะคะเพื่อนแป๊บนึง นี่เหรอคะชื่อพี่ ตัวพี่เองก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ มีเพื่อนแค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มพี่ก็เพิ่มมา พี่กดผิด นี่นะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็บ๊ายบายกันนะคะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ อุ้ยไม่ใช่ดิ พรุ่งนี้พี่ไปเรียนนี่หว่า พี่อยู่ป.3/1 อยู่โรงเรียนหรือบาร์พิจิตรนะคะ แต่พี่ไม่บอกชื่อหรอก